สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเรียนในหัวข้อ will แล้วก็ going to กันนะครับ will กับ going to นะครับเรามาลองคิดกันก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับคำตอบก็คือเกี่ยวกับอนาคตนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของกริยาช่วยนะครับ ผมก็สอนในการพูดประโยคปกติไปแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะมาลองเน้นนะครับในส่วนของประโยคที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตกันบ้างดีกว่านะครับ เกี่ยวกับอนาคตคืออะไรนะครับ ก็คือปัจจุบันนะครับอ่ะจะเห็นว่าเป็นผมนะมีผมในอดีตที่นอนอยู่ ผมปัจจุบันที่ยืนยิ้มอยู่นะครับ แล้วก็ผมในอนาคตนะครับ ผมในปัจจุบันนะครับ พูดว่าคืนนี้เดี๋ยวคงจะไปดูหนังนะครับ ซึ่งผมในปัจจุบันนะครับพูดแต่ว่าความหมายที่ผมจะสื่อนะครับพูดของผมนะครับ มันสื่อไปยังอนาคต นั่นก็คือการพูดถึงอนาคตที่เราจะพูดถึงกันนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานบ้างดีกว่านะครับ โครงสร้างการใช้งานนะครับของ will นะครับ จะเป็นประธานตามด้วย will แล้วก็ตามด้วยกริยาไม่เปลี่ยนรูปนะครับ เหมือนที่เคยสอนไปในคลิปก่อนเลยนะครับ แล้ว going to ล่ะ going to ก็ทำงานคล้ายๆกันเลยครับ จะเป็นประธานตามด้วย is am are นะครับ ซึ่งทั้งนี้ก็ผันเปลี่ยนตามในส่วนของประธานนะครับ ตามด้วย going to แล้วก็ตามด้วย verb ไม่เปลี่ยนรูปเหมือนกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบ้างดีกว่านะครับ การใช้ will going to นะครับ เช่นอ่ะ I will call you after lunch นะครับ ฉันจะโทรหาคุณนะครับหลังจากเมื่อกลางวันนะครับ They will travel to Europe next summer นะครับ เขาจะไปเที่ยวนะครับยุโรปในพักฤดูร้อนหน้านะครับ I am going to have dinner with my friend tonight นะครับ ผมเนี่ยนะครับ จะต้องไปทานอาหารเย็นกับเพื่อนนะครับ คืนนี้ She is going to take a holiday next month นะครับ เธอน่ะจะต้องลาพักร้อนในเดือนหน้าแน่เลยนะครับ They are going to buy a new car soon นะครับ พวกเขานะครับจะต้องซื้อรถคันใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ เอ๊ะแต่ว่าพี่ครับทำไมอันนึงใช้ will อันนึงใช้going to อะครับ เราจะสามารถใช้ will หรือว่าใช้ going to สลับกันได้ไหมนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงใช้ will หรือว่าบางอันใช้ going to นะครับ นี่ก็คือความต่างนะครับระหว่าง will แล้วก็ going to นะครับ คือ will เนี่ยนะครับเราจะใช้เมื่อพูดถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่ยังไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ หรือว่าเป็นการคาดการณ์ถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนนะครับ หรือว่าเป็นการตัดสินใจแบบทันทีทันใดนะครับ ว่าเอ้ยจะเอานี่แหละ เดี๋ยวจะทำมันเองอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้ว going to ล่ะนะครับ going to นะครับใช้เมื่อเราพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคต หรือการกระทำที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ หรือว่ามีความมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับมากกว่า will นะครับ going to นะครับเราพูดเมื่อเรามั่นใจว่าสิ่งสิ่งนั้นในอนาคตเนี่ยมีความมั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับมากกว่า will จำไว้เท่านี้ก็พอนะครับ แต่ว่าผมยังงงอยู่เลยครับพี่ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ผมกับไอ้ต๋องนะครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลยนะครับ ก็คือคืนนี้เนี่ยจะไปดูหนังถูกไหมครับ คืนนี้เนี่ยผมกับต๋องนะครับ มีหน้าที่เหมือนกันเลยก็คือจะไปดูหนัง แต่ไอ้ต๋องเนี่ยนะครับ มันซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อตั๋วไว้เลยนะครับ ผมก็แค่บอกเพื่อนว่าเออเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้คงจะไปดูหนังแหละนะครับ ส่วนไอ้ต๋องก็พูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวคืนนี้คงจะไปดูหนังเหมือนกันนะครับ แต่ไอ้ต๋องเนี่ยมันซื้อตั๋วไว้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในบริบทนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าใครควรจะใช้ will ในการพูดหรือว่าใครควรจะใช้ going to นะครับในการพูดนะครับ ซึ่งทางนี้ก็แยกไม่ยาก แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่แต่ว่าบางทีมันแยกยากเหลือเกินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับบริบทและก็ความคิดของเรานะครับ บางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เรื่องเดียวกันเลยนะครับ ดูหนังเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมากกว่าหรือว่ามันแน่นอนเลยนะครับสำหรับอีกส่วนอีกคนนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ 50-50 นะครับ อาจจะเผลอๆมันอาจจะบิดเราก็ได้ถูกไหมครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับการใช้ will และ going to ก็ให้รู้คร่าวๆว่า going to นะครับจะมีความแน่นอนนะครับ มีการวางแผนไว้มากกว่า will นะครับ will เนี่ยจะเป็นการตัดสินใจแบบเฉพาะหน้าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้ประโยชน์ไม่น้อยเลยนะครับ ในส่วนของการใช้ will แล้วก็ going to นะครับ จะเห็นว่าที่ผมนะครับแปะเป็นคำพูดต่างๆเนี่ยก็คือจะเป็นประโยคที่ใช้ will แล้วก็ going to เป็นหลักนะครับ เป็น Will you help me นะครับคุณจะช่วยฉันได้หรือเปล่า อันนี้คือเป็นการนำ will นะครับมาทำเป็นประโยคคำถามนะครับ They will join us นะครับ They are going to join us นะครับ เห็นไหมครับ They will join us กับ they are going to join us เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ They are going to join us คือแสดงว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าร่วมกับพวกเรานะครับสูงกว่า they will join us นะครับ I am going to stay here นะครับ ฉันนะครับจะอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีโอกาสมากกว่า will ถูกไหมครับ They will not do it นะครับ เขาจะไม่ทำมันนะ I will do that นะครับเป็นการตัดสินใจในทันทีนะครับ I will do that นะครับ เป็นการตัดสินใจในทันทีว่าเออเดี๋ยวทำเองทำเองประมาณอย่างนั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ไม่นานมากนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้รวมไปถึงใช้ในการเขียน essay นะครับ หรือว่าการสอบได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบอกว่าผมเนี่ยจะทำคลิปให้เร็วกว่านี้นะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน